ไปต่อกันที่กิจกรรมดีๆที่สำนักงานกศน.จะจัดขึ้นในปีนี้นะครับสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเตรียมจัดการแข่งขันสุดยอดกศน.ปี 2 ซึ่งจะเป็นเวทีแสดงทักษะความรู้ความสามารถพิเศษนะครับรวมถึงจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์เพื่อถ่ายทอดออกมาเป็นการแสดงในรูปแบบต่างๆครับ นายประเสริฐบุญเรืองเลขาธิการกศน.แถลงข่าวเตรียมการจัดการแข่งขันสุดยอดกศน.ครั้งที่ 2ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้นักศึกษากศน.ได้แสดงทักษะความรู้ความสามารถพิเศษและความคิดสร้างสรรค์ผ่านการแสดงรูปแบบต่างๆทั้งแบบเดี่ยวและแบบทีมผ่านเวทีระดับประเทศในชื่อสุดยอดกศน.เพื่อเฟ้นหาตัวแทนจากทั่วทุกภูมิภาคและเป็นการต่อยอดความสำเร็จแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของนักศึกษา สำหรับการแข่งขันในปี 2 นี้ได้แบ่งออกเป็น 5 รอบได้แก่รอบที่ 1 รอบคัดเลือกตัวแทนระดับอำเภอเขตศูนย์ฝึก รอบที่ 2 รอบคัดเลือกระดับจังหวัดและกรุงเทพมหานคร รอบที่ 3 รอบคัดเลือกเพื่อตัวเป็นตัวแทนภาคโดยจะคัดเลือก ภาคละ 6 ทีมรอบที่ 4 เป็นรอบออดิชั่นเพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนภาคเข้าแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศภาคละ 3 ทีมรวมทั้งหมดจำนวน 15 ทีมโดยเกณฑ์การให้คะแนนมาจากคณะกรรมการและผู้ทรงคุณวุฒิ 5 ท่านและผลโหวตทาง SMS และรอบที่ 5 รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ สำหรับตารางการแข่งขันจะเริ่มจากภาคที่ 1 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันที่ 30 เมษายน 2557 ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ภาคที่ 2 ภาคเหนือ วันที่ 14 พฤษภาคม 2557 ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลแอร์พอร์ต จังหวัดเชียงใหม่ ภาคที่ 3 ภาคกลาง วันที่ 23 พฤษภาคม 2557 ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์กรุงเทพมหานคร ภาคที่ 4 ภาคใต้ วันที่ 2 มิถุนายน 2557 ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และภาคที่ 5 ภาคตะวันออก วันที่ 11 มิถุนายน 2557 ที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันศรีราชา จังหวัดชลบุรี ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเข้าสู่การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ จะชิงในวันที่ 3 กรกฎาคม 2557 ที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact Arena เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี โดยเกณฑ์การให้คะแนนจะพิจารณาจากคะแนนของคณะกรรมการร้อยละ 80 และคะแนนจาก SMS ร้อยละ 20 ครับ
วันนี้คงอีกโครงการหนึ่งคือโครงการสุดยอดกศน ซึ่งเรามีการแข่งขันสุดยอดกศน ก็คือแข่งขันความสามารถพิเศษ นักเรียนกศนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ความรู้ความสามารถและมีพรสวรรค์ในด้านต่างๆ เป็นการเฟ้นหานักศึกษากศนผู้เป็นสุดยอดกศนอย่างแท้จริง เป็นสัญลักษณ์ของกศน ก็คือการที่เป็นหนึ่งสุดยอดกศนที่ทำความดี นะครับมีการแข่งขันกันระดับประเทศนะครับวันหนึ่ง ถ้าหากเราจัดการศึกษาตลอดชีวิต แต่เราไม่ให้โอกาสสำหรับผู้ที่ด้อยโอกาสพลาดโอกาสขาดโอกาสได้แสดงออกในเวที ที่สามารถที่จะแสดงออกได้ เราหวังพึ่ง ว่าให้คนที่พลาดโอกาส 3,200,000 กว่าคนเนี่ยที่เรียนอยู่กับกศนทุกวันนี้เนี่ย จะให้ไปแข่งขันในเวทีใหญ่ เวทีช่อง3เวทีช่อง7ผมเชื่อว่า ชีวิตเขาก็พลาดโอกาสอยู่แล้ว แต่เราบอกว่าจะให้เขาไปแข่งโดยไม่มีการให้เวทีสร้างความสามารถสร้างทักษะก่อนคงเป็นไปไม่ได้ วันนี้สำนักงานกศนจึงมีโครงการสุดยอดกศนครั้งที่2รอบแรกวันที่30 เมษายนที่ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นเลยนะครับของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับวันที่30 เมษายน ภาคเหนือนะครับวันที่14 พฤษภาคม ห้างเซ็นทรัล แอร์พอร์ตเชียงใหม่นะครับ ภาคกลางนะครับรวมทั้งกทมด้วยนะฮะ วันที่23 พฤษภาคม 57 ที่ห้างแฟชั่นไอแลนด์นะครับ ภาคใต้วันจันทร์ที่2 มิถุนายน ที่ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัล หาดใหญ่สงขลา นะครับและภาคตะวันออกนะครับที่ห้างโรบินสันศรีราชาชลบุรี นะครับ วันที่ 11 มิถุนายนนะฮะแล้วก็จะชิงชนะเลิศวันที่ 3 กรกฎาคม 57 นะครับศูนย์การค้าการประชุม Impact Arena เมืองทองธานีนนทบุรีนะครับ